กะดึกวันนี้เราต้องมาทำงานร้านไอติม แล้วไงต่อ
ใช่แล้ววันนี้มาพบกับบอสกับวีอีกแล้วนะครับ
ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมกับบอสด้วยการกดไลค์ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยโอเค
ให้วีลืม
อะไร
กด subscribe ด้วย
เออใช่กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ผมกับบอสนะ
That's about it. There's only one last thing I'd like to mention.
ลงคลิปทุกวันนะครับทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะ ก็
If the phone ever rings again, listen carefully.
อ่าเดี๋ยวผม บอกคลิปนี้เลยแล้วกัน ก็คือตั้งแต่ MISTER V วี สองนะครับก็คือ คนลงคลิปคนเดียวกันนะแต่แค่เปลี่ยนมาใช้ช่องนี้นะ
Last worker did
ครับโอเคเมื่อกี้อ้าวบอสหายไปไหน
have a great shift.
อยู่ในห้องไงเอ้าปิดประตูทำไม
บอกก่อนนะครับคลิปนี้มีเนื้อหาที่ปัญญาอ่อนนะครับโอเคผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าหนึ่งล้านสิบเอ้ยสิบล้านปีนะครับไม่ควรชมคลิปนี้นะแล้วก็โปรดใช้เครื่องจักรไอ้น้ำในการรับชมนะครับ
I'm glad you picked up.
เออ
You need to listen.
ทุกคนครับผมลืมบอกไปเลยคือ คือใน TikTok นะครับ
She is coming tonight. Whatever you do,
ผมผมอะมีช่อง ช่องชื่อ
just pretend she's not there.
อะไรคริสต์มาสนะครับ
I have to go now.
อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ ครับ
Pretend she's not there.
ครับกดติดตามช่องบอสด้วยนะครับโอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้เราจะมาทำงานร้านไอติมใช่ไหมบอส
ใช่
อุ้ยมีลูกค้ามาแล้วผู้หญิงโอเคเขาต้องการ
อะไรอะ
bubble gum เดี๋ยวเอาเอง
เรือเลยไหนผู้หญิงอ่ะอ๋ออยู่นี่
หยิบ หยิบหยิบกลวยไม่ได้หยิบกล้วยไม่ได้เออเขาต้องการอะไรอ่ะเฮ้ยบอสอย่าบัง
เออขอโทษอ้าวเผื่อเอาอันนั้นมา
โอเคทานให้อร่อยนะครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลตายแล้วลูกค้าคนต่อไปนะครับ
จะไปไหนผมไปด้วยผมอยากอ้าวลูกค้าวอปได้
ปิด อู้คุณเบคอนมาแล้วรับอะไรดีครับคุณลูกค้าเอาไอติมรสไหนดีเอารสอุนจิไหมอร่อยนะเค็มๆด้วยเอ้ยล้อเล่นไม่เคยกินนะครับ
เอ้าเอาช็อกโกแลตค้าอะไร
ช็อกโกแลตอมวานิลาวานิลา
ช็อกโกแลตกับวานิลา
บอส เอ้ยไม่รู้เรื่องอีก
ผมก็อ๋อผมก็คิดว่าคนคนละอัน
เฮ้ทานได้อร่อยนะครับลูกค้า
เออเดี๋ยวของ
ใครมาใครอยากมาทานไอติมร้านนี้ก็ทานได้นะครับไอติมรสขี้เนี่ยร้าน MISTER V ไอครีมไอศกรีมนะครับเออพูดออกเสียงถูกช่างมันว้ายผี บอส ผมเป็นพนักงานดีเด่น
ฮะ
วันนี้ เอ็ม พี ไม่มานะครับ ตลอดทั้งวันเลย เพราะ เอ็ม พี เขาเลท เขาไม่มาตามมานะครับ ก็คือ เอาง่ายๆคือไม่ไม่มาตามร้านอะเบี้ยวอะเออ
ไม่เบี้ยวเอ้ยไม่ใช่
อืม
ข้ออะไรข้ออะไรเอาช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
กับบับเบิ้ลกัม แคปทานให้อร่อยนะครับ คุณผี ไปด้วย
ผีกองกอย ผีกองกอย ทำไมมันปิดประตูไม่ได้อะ
ว้าย คุณครูบอดี้มาอีกแล้ว
ผมว่าดี
ตั้งแต่ไอคลิปพิซซ่านั่นแหละ
คือละเราอะ
ไปดูได้นะครับผมลงคลิปแล้วนะ ก็คือเป็นคลิปพิซซ่านะครับ เอ่อให้เอาส่งพิซซ่าสูงๆเลยนะ อุ้ยผมขอเสิร์ฟบอส เอาอะไรนะครับเมื่อกี้
แอปเปิ้ลเขียว
เอ้ยอย่าพึ่งบอส อย่าสิ อีบอส
แอปเปิ้ลสีเขียวแล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็ บาร์บี้กัม
บาร์บี้
นะนะ อ่าลายเดียวไง
โอเคครับ ใครอยากกินไอติมในถังขยะไหม
มันมีเต็มไปหมดเลยผมเอาทิ้งไปทั่วเลยผมชอบเอา
เอาไปเติมน้ำไอติมก่อน
เอ้าผมเอาวันลาวะ
อู้เจ้าหมีมาอีกแล้วนะครับทุกคนเจ้าหนี
ต้องโยนทิ้งหลายรอบมากเลย
เอ้ย เจ้าหมี พี่หมีนะครับ พี่หมี จุดหล่อของเรา ออกคลิป
อ้าวเจ้าหมีมาด้วยเหรอ นึงเหรอ
ช็อกโกแลตกับบับเบิ้ลกัม
เออเติมหน่อยละ อะไรอ่ะบาร์บี้กัม
บาร์บี้
<laughs> บาร์บี้กัม
โอเค เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟไอติมให้ลูกค้านะครับ ก็คือเป็นลูกค้าเจ้าหมีนะครับ เอ่อ กินเยอะเกินก็เลย เอ่อ จำมั่ม
ผมหนาวอ่ะพี่หนาว
หนาวตายไปเลย ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ทุกคนนะ ขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้ผมผมเผลอกดหยุดอัดนะครับ ก็คือ ฮะ
ไม่สด
ผมมาเอง
อันนั้นตัวปอมพี่ ชอบช็อกโกแลตไอ
ไอติมช็อกโกแลต
ไอ
ผมขอเสิร์ฟตัวให้ตัวเอง
มีมาได้ไงเออตอนนั้นบอสก็มาอีพิซซ่า
เออ ไปดูนะครับ ย้อนไปดูได้นะ คลิปพิซซ่านะครับ มี เอ็ม พี กับ เอ เค มันคือเด็กข้างบ้าน
ไม่ใช่เด็กข้างบ้านเด็กข้างข้างข้างอะไร ข้างประตูเอ้ยไม่ใช่
คุณผู้หญิงประเทศไทยมาอีกแล้ว ไอ้ที่เป็นทอมคลิปนั้น วานิลา ใครลูกค้าคนไหนกวนเท้าก็เอาค้อนทุบหัวได้
ไปแล้วเหรอตกตกตก
ไปเลย
หลานเลย
อ๋อ ผมไปดูข้อมูลมาแล้วครับ ถ้าเป็นผีนะ เราต้องเอาไอติมผิด รถ รถ อุ้ย ไฟดับ บอสไปห้องหลังเป็นเพื่อนหน่อย ทุกคนมานี่ ทุกคน ไปตรงนั้นมันมีผีอยู่ แต่ความมี jump scare อะเชื่อดิ
ไฟ จะดับเลยหรือเปล่ามันยิ่งมองไม่เห็น
ว้าย
เฮ้ย พูดอะไรวะ
ไม่น่าบอกเลย สักพักมันมีผีอยู่ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะไม่เห็นนะครับ ต้องรีบกลับแล้ว กลับแล้ว กลับแล้ว ไม่อยู่แล้ว
ไฟแม่งดับดับดับ
ใครปิด
ชอบดับปิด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 หรือจะเอาจะเอาชูชู
ใครวะ
โอ้ยคนไทยอีกแล้ว
เอ่อ ไม่ใช่มีคนเขมรมานะ
อะไรเอาอะไร แอปเปิ้ลสีเขียวสองอัน
โอเค เดี๋ยววันนี้บอสจะเป็นแคชเชียร์นะครับทุกคน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเรียกลูกค้าให้
ความมีด้วย
เรียกเข้ามาจ้า เรียกเข้ามาจ้า มากิน MISTER V ไอศกรีมกัน ผู้หญิง
อ๋อนี่เมืองไทยเมืองไทยคนไทย คนไทยไม่มีในโลก
โอเค เองไม่ใช่คนไทย
คนไทยไม่ไม่มีในโลกแต่คนไทยมีทั้งโลก
ฮะ คนไทยมีทั้งโลก ทุกคนครับวันนี้บอกก็จะเออเออหน่อยนะ
เฮ้ยชอบ ปกติไม่มีคนเอามะนาวเลยนะมันเอามะนาวได้ไงวะ
บอ ลูกค้ามาอีกแล้ว
ไอ้พิซซ่า
คลิปหน้าอยากให้เล่นเกมแมปอะไร พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ
แอปเปิ้ลสีเขียว
ปิดดีกว่า เดี๋ยวมีคนขี้อยู่แล้วมันไปเปิด
มะนาวสองอันแล้วก็แอปเปิ้ล
ใช่มะนาวไม่ใช่มะนาวแล้วก็แอปเปิลสีเขียวสองอัน
โอเค
แคชเชียร์โง่
มะนาว แอปเปิ้ลเหนียวสองอันโอ๊ยแป๊บนึงนะลูกค้า
โอเค ไอติมหมด โอเค
แอปเปิ้ลสีเขียวหาย แอปเปิ้ลสีเขียวนะเฮ้ยจะปิดประตูใส่ไหม
โอเคใกล้จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับล้อเล่นล้อเล่น อีกไม่กี่นาที
ตกลงมาก่อน ฉันชอบกินโดเรมอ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 น
โอ้
เฮ้ยมีมาด้วย
เลียวมา เลียวมา
เฮ้ยเดี๋ยวว่าไงโก เฮ้ยว่าไงนะจ๊ะนะ
เพื่อนผมมากินร้านไอติมด้วยนะครับ ชื่อเลียวนะ ก็คือเลี้ยวนั่นแหละ เออเลี้ยว
ช็อกโกแลตแล้วก็วานิลลา
ถ้าเลียวมาดูคลิปนี้ก็ขอโทษนะนะเพื่อน เพราะแต่ว่าเพื่อนหน้าเลี้ยว ถ้าใครบอกเพื่อนหน้าเลี้ยวผิดนะ ต้องเป็นเพื่อนหน้าเลี้ยวนะครับ หน้าเลี้ยว หน้าเลี้ยวออกไปจาก
หน้ากระเจียว
เอ้ย ช่องบินแล้วมั้งเนี่ย
ฉันชื่อฮานะยังไม่ได้เอา
ฉันชื่อกระเจียว
ว่าไงกระเจียว มะนาวแล้วก็ออบบี้ออบบี้
เฮ้ยใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว
มะนาวแล้วก็ออบบี้ออบบี้มะนาวแล้วก็ออบบี้
โอเค
บี้
อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าส่วนคนเกือบคนสุดท้าย โอเค อันนี้ อันต่อไปก็น่าจะเป็นลูกค้าคนสุดท้ายของเรา มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอะไร เขามุดออกมาจากถังขยะแล้วเนี่ย
ไม่ใช่จริง
โอ้ เบนเทนเหรอ
เป็นเห็นจะบ้า
มาคนสุดท้ายผมขอเสิร์ฟเอง ลูกค้าต้องการอะไรครับ อ๋อฉันขอไอติมเลมอนแล้วก็แอปเปิลเขียวนะอ๋อขอบคุณครับ เอ้ย เออ
มันฝรั่งคืออะไรวะ
มันฝรั่ง ทานให้อร่อยนะครับลูกค้า โอเคครับก็จบกันแล้วนะ กับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ